แต่จริงๆแล้วผมว่าไม่อยากทำแบบนั้นหรอกนะครับ นี่อันนี้แกะ นี่มีคลิป 4K เลยนะเนี่ย นี่เป็นมือถือนะครับโอ้ยแพ็คมาตะกันกระแทกเลย กันกระแทกก็น่ากลัว ส่งไวมากเลยนะแบบเอ้ยผมเห็นว่าส่งมาตอน อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทำไมแบบมันเยอะอย่างเงี้ยนะ อ้อมีห่อที่2เลยมีชั้นที่2ด้วยครับคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย มีชั้นที่2ด้วยมี2-3ชั้นเนี่ย ว้าวรอบนี้ถึงแล้วครับถึงเจ้าตัวแล้วโอ้โห โอ้โห นี่แค่ข้างหลังมันแตกอะไอ้แต่ว่า โอเคครับจอมันจะกระพริบนะครับเขาบอกอาการ มันจะไม่มีอาการแทรกอื่นใช่ไหมประมาณนี้นะส่วนเรื่องของ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดู สายชาร์จนะครับผมสงสัยเรื่องสายชาร์จ iCloud นี่ไม่สงสัยเพราะว่า เจ้าของเขาทำมาดีอันนี้เอาแบบอุ้ยเหมือนเครื่องหลุดอะ เหมือนเครื่องหลุดอะบอกเลยเนี่ยโอ้โหสวยงามสวยงามงานช่างมาก เฮ้ย ได้วะครับเอา เนี่ยครับทุกอย่างอุ้ยทุกอย่างปกติทัชปกติทีนี้เสียวสายชาร์จครับเผื่อบางทีมันมีปัญหาเรื่องสายชาร์จ เฮ้ยเข้าปกติ ผมว่าผมกดยอมรับสินค้าดีกว่าเพราะว่า สงสารคนขายแล้ว <laughs> เริ่มสงสารคนขายแล้วคือแบบเขาขายอะปกติอะ คนปกติเขาขายนะครับ เขาจะไม่ขายถูกแบบนี้นะเพราะว่าขายแบบราคาถูก ราคาแบบเนี้ยราคาหลักเนี้ยมันจะต้องไม่มีจอเลยครับ พร้อมติดตั้ง ซอฟต์แวร์ไหนดูหน่อยสิ ซอฟต์แวร์ของอะไรเขาอัปเดตเวอร์ชันด้วยเหรออัปเดตซอฟต์แวร์ด้วย นะครับเดี๋ยวผมเชื่อมต่อ Wi-Fi อันนี้ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกลายตาเลยนะครับ ไม่ได้ทำให้ผมเครียดเลยนะไอจอเนี่ย <laughs> อะไรวะ ติดตั้งตอนนี้ครับ อันนี้ผมติดตั้ง ข้อมูลอัปเดตซอฟต์แวร์นะ ผมไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะ Android นี่ครับมันปกติแล้วผมรับได้กับเรื่องอย่างนี้นะครับกับเรื่องนี้ ดู โอเคอัปเดตไปแล้ว อันนี้ตรงนี้มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือใช่ไหม สแกนลายนิ้วมือตรงนี้ครับนี่ตัวอื่นนะนี่ ตัวอื่นนี่หมายถึงพวกมือถือยี่ห้ออื่นใช่ไหมของ Realme เนี่ยตัวนี้ ซื้อมาในราคาที่สูงกว่าเพราะว่ามันครบสภาพมันดีเห็นไหมกล้อง สภาพมันดีกว่า ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ซื้อมาเพิ่ม ยังใช้ได้เป็นปกติ นะ ยังใช้ได้เป็นปกติเห็นไหมครับ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างยังดีอยู่ ทัชไม่เพี้ยนนะ เนี่ยครับประมาณนี้ อุ้ยอัปเดตช้านะเนี่ยอัปเดต300 เมกเนี่ยหน่วยความจำ UFA ไม่ใช่ eMMC ป่ะเนี่ย มือถือผมร้อนครับ มือถือร้อน บอกถ่ายวิดีโอภายหลังช่างมันครับ อันนี้ก็อัปเดตเหมือนกันนะ ใช่ไหมมีอะไรใหม่ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมรู้สึกว่าแสงหน้าจอมันแบบ อันนี้เป็นจอ IPS นะครับ นี่ อัปเดตอุ้ยอัปเดต 400 เมกอะไรวะเนี่ย อัปเดต 400 เมกติดตั้งตอนนี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเครื่องเรา อันนี้ก็ต้องปิดใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิด เอาละเสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ อันนี้ก็เป็นซัมซุงเหมือนกันนะครับซัมซุงเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหมือนกันตรงที่ราคา <laughs> ราคานี่ 1,900 ราคานี่ <coughs> 1,100 ถือว่าโอเคครับ แต่ดูนะ อันนี้ นี่ แล้วก็ไวด้วยนะเนี่ยอนุตู้130,000 140,000ผมว่าไม่แปลกใจ นี่ ข้อมูลทางกฎหมายอะไรต่างๆ คอนทรานเวอร์ชันอุ้ย Android 10เฮ้ย ตอนแรกมาถึงคิดว่า Android โอ้เฮ้ย Android 10 ด้วย One UI 0.2 เฮียแบบโคตรเฮียเลย เฮียเกินไปแล้ว ฮะ เฮ้ย Android 10 ดีไม่เป็น Android 11 ไปด้วยเลย เนี่ย โอ้โห คุณดีเกินไปอ่ะ เฮ้ย <laughs> คุณดีเกินไปอะครับ คุณดีไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่มีการสำรองข้อมูล ไม่ได้แย่ครับไหนเดี๋ยวลองเปิดไฟฉายดูหน่อยสิ แบบตำแหน่งไม่เอา NFC คืออะไรไม่รู้ ปิดไปดีกว่าไหม Well on display บันทึกหน้าจอด้วยมีด้วย มีบันทึกหน้าจอด้วย มีซิงค์ด้วย โหมดประหยัดพลังงาน เฮ้ย คือผม โอ้โห VoLTE ก็ใช้ได้ ฮะ เอาไว้ปล่อยสัญญาณมือถือ โคตรดี ของเขาดีจริง <laughs> ของเขาดี เอาไว้เป็นเราเตอร์ก็ได้ เครื่องนี้ เดี๋ยวลองเสียบซิมดูครับ ว่ามันมีติดรายเดือนหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ แล้วก็ไฟฉายอยู่ไหน ไฟฉายแรงด้วย ดูดิ ไฟฉายแรงแรง ไฟฉายแรงดี ไฟฉายใช้ได้เลยเนี่ย ผมว่าผมยอมนะ เรียนรู้เพิ่มเติม โอเค เปิด Wi-Fi นี่ปั๊บ เอาอัปเดตซอฟต์แวร์อีกแล้วเหรอ อัปเดตรัวๆเลย เพื่ออะไรเนี่ย เจ้าของเครื่องนี่ไม่ยอมอัปเดตกันมาเลย ผมกลายเป็นว่าผมต้องมานั่งอัปเดตให้เจ้าของเครื่อง <laughs> เดี๋ยวผมจะลองดูว่าเครื่องนี้มีรายเดือนหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ โดยการใส่ซิมเข้าไปนะ ปั๊บ ว่า 4G น่าจะเร็ว หรือ LTE หรือ LTE ก็คือ 4G ผมไม่มั่นใจ แต่คือแบบสัญญาณมันอีมาลุงต้องแน่งมากเลย อะไรเนี่ย อัปเดต โอ้โห อัปเดตเยอะจัง 1 มีนา 1 มีนาคม เชี่ย มีนาคม 2021 นี่กูต้องอัปเดตแพทอีกเยอะแค่ไหนเนี่ย ขี้เกียจแล้วโว้ย งั้นถอดซิมเลยครับ เพราะว่ามันดูมันรับสัญญาณ <laughs> ดูมันรับสัญญาณกากมากเลย ถอดออกครับ อ่ะ โอเค เรามีเครื่องแรงของเราอยู่แล้ว เครื่องดี เครื่องดี เราเตอร์ดีอยู่แล้ว เราไม่ต้องการอะไรครับ เราต้องการแค่อย่างเดียวมือถือที่ไว้ใช้หาเงินเท่านั้นพอครับ ขุดบิตคอยน์กัน เอาให้มันเลย เครื่องนี้ไม่ช้านะ แต่ว่าเกมมันทำให้มันช้าครับ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้จอ IPS นะครับ เนี่ยปุ๊บเสียบเข้าปุ๊บไม่ได้ 4G มาเลยครับ เนี่ย เห็นไหม ไปทำงานไป อันนี้เครื่องดีกว่าเพื่อนเลย ไม่นึกว่า นี่เห็นไหมครับ อ๋อ นี่เนาะ อุปกรณ์ของคุณไม่สามารถโทรได้ สามารถตั้งแสดงหน้าจอเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ของตรงนี้ได้ด้วยนะ โอ้โหอึ้งเลย เอาหมดเลยทำได้ขนาดนี้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยติดตั้งครับ ผมว่าผมใส่อีเมลผมไปก่อนดีกว่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ผมว่าผมจบคลิปเลยดีกว่า ผมพักละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรละ จบคลิปละ ถือว่าไม่มีอะไรครับ ผมว่าปกติทุกอย่างเครื่องนี้ ปกติทุกอย่าง ยกเว้นหน้าจอ <laughs> ราคาแค่1,000 เดียวจะไปเอาอะไรมากวะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ
ไอ้มือถือเครื่องเนี้ยผมได้มาใหม่นะครับ เป็นมือถือ หัวเว่ยนะครับ แต่ว่า มันฝนมันแรงจริงเว้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เอาเถอะวันนี้ผมก็จะมาเล่าว่า อะไรนะซัมซุง Samsung A7 2018 เนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็มีจอ Super AMOLED ตัวนี้นะครับA7 2018 ซึ่งมันมีข้อมูลของเว็บนี้อยู่ มันจะตกหนักไปไหนวะเนี่ย อันนี้บันทึกคลิปหลังจาก 15 วันนี้ผ่านมานะครับผมได้ทำการใช้เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องตัวนี้นะครับ นี่คือ Samsung A7 นะครับ ส่วนนี้คือโอ้ย ไอเครื่องที่เหลือนี่ผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับ ก็มีคลิปแยกของมันอันนี้ผมจะพามาดู AnTuTu ของมันอยู่ที่ 140,000นะครับ ซึ่ง เครื่องทุกเครื่องต้องมี AnTuTu นะครับ และ AnTuTu เนี่ยเป็นตัววัดประสิทธิภาพของโทรศัพท์แต่ละเครื่อง ยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องนะครับ เฉพาะของ CPU แล้วก็ Secret Core นะครับ พวกอะไรอ่ะ พวก ประสิทธิภาพประมวลผลนะครับยังจะมีประสิทธิภาพประมวลผลของหน้าจอด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับเพราะมันเกี่ยวกับความละเอียดภายในเป็นแบบ Full HD Plus แต่ว่าของเครื่องของผมเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ดัน AnTuTu ขึ้นได้ ตรงที่เปลี่ยนเป็นความละเอียดไม่ใช่ Full HD แต่เป็น HD Plus นะครับ มันเปลี่ยนยังไงนะครับ มาที่การตั้งค่าได้ โอ้โหฝนตกหนักมากเลยอะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มันปรับความละเอียดหน้าจอได้ ซึ่งมันต่างจากรุ่นอื่นๆที่เคยใช้มานะครับหัวเว่ยเนี่ยมันสามารถปรับได้นะครับ ซึ่งผมสามารถปรับให้เป็น HD Plus นะครับ ซึ่งหน้าจอมันจะละเอียดขึ้นนะครับ ความละเอียดมันจะสูงขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันละเอียดกว่าแบบไหนนะครับ เนี่ยครับมันจะละเอียดแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ โอเค แต่ว่ามันไม่มีแต่มันมีผลมันมีผลเรื่องแบบในการเล่นเกมนะครับ ก็คือมันจะไม่ลื่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอตัวเนี้ยไอ Samsung Galaxy A7 2018 เนี่ยมันมีดีอะไรมั่งนะครับ ก็มีดีเรื่องกล้องนะครับ กล้องมัน 28 ล้านนะครับ ชัดเจนว่า 28 ล้าน แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับ ข้อมูลอื่นๆก็มี 3G 4G นะครับ ครบครันนะเต็มที่ Wi-Fi 5 จิกอันนี้ไม่เถียงนะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ เป็น Android ที่มากับตัวเครื่องคือ 8.0 นะครับ แต่อัพปัจจุบันคือ 10 จุดนะครับ คือ 10 นะครับ Android 10 เนาะ เอาละ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็เปิดอยู่นะครับ เห็นตอนแรกหน้าจอมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอปิดแสงมันก็อย่างเงี้ยนะครับ มันก็แบบไม่ได้รำคาญตานะครับ เปิดบิตคอยอยู่ตอนนี้ เอาละ ถ้าเอาไปเทียบกับตัวนี้ ไอตัวนี้ ไอตัวเครื่องเนี้ยดีกว่ายังไงนะครับหัวเว่ยดีกว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน มันดีกว่าในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เพราะ AnTuTu ก็แซงขาดแล้ว 5 152,000นะครับ แรม4 ROM 64 เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นี่หว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ IPS นะครับ IPS นี่หน้าจอถูกนะครับ ผมซื้อมาในราคา 1,500เครื่องนี้ เครื่องนี้ซื้อมาในราคา 1,100นะครับ บอกว่าเครื่องนี้เอาไปเปลี่ยนจอคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะครับเอาไปเปลี่ยนจอคุ้มไหม ก็คุ้มนะครับ CPU จะต่างกันตรงที่ A53 กับ A73 ครับ ตัวนี้ A73 ซึ่งมันแรงกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งมันทำประสิทธิภาพได้ดีกว่าแน่นอน ตัวนี้ ตอนนี้ผมจะบอกเลยว่า CPU ของมันเนี่ย CPU นะด้าน CPU ของมันเนี่ยมันเป็น A53 ครับซึ่งมีข้อเสียเยอะมากนะครับ A53 นี่ข้อเสียเยอะเยอะนะครับ ตรงที่มันช้าตอนเวลาเล่นเกมนะครับ ดังนั้นทำไมหัวเว่ยถึงกินขาด เพราะว่า CPU มันมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่านะครับเหนือชั้นกว่าในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเร็วกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปเทียบกันว่ามันดียังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้มันก็ถือว่าดีแหละสำหรับ AnTuTu 140,000นะครับที่ผมเลือกนะครับทำไมผมถึงเลือกและทำไมผมถึงเลือกเครื่องที่มันดีนะครับตัวนี้ก็หัวเว่ยเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็หัวเว่ยเหมือนกันตัวนี้เป็น Y7 2019 อ่ะ2018 หรือ 2019 Y เดี๋ยวผมดูก่อนว่าหัวเว่ย Y7 เดี๋ยว นี่ครับหัวเว่ย Y7 2019 นะครับเดี๋ยวผมจะเอาประสิทธิภาพให้ดู นี่ครับ นี่แรม3แรม3 ROM 32นะครับ AnTuTu 70,000นะครับ AnTuTu 70,000Android 9 อันนี้เข้าใจนะครับ Android 9 อัพถึง Android 9 <coughs> Snap 450 นะครับ ส่วนเรื่องจอก็เป็น IPS นะครับ LCD นะนี่ตัวนี้มันมีบอกนะครับ นี่ตัวนี้ A53 1.8 1.8 นะครับมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ AnTuTu มันเยอะนะครับ ส่วนแรมก็เยอะตามนะครับแรมเยอะใน rate ราคาอันนี้ผมซื้อมา 800นะครับ ซื้อมา 800 อันนี้ นะ ซื้อมา 800 ส่วนอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งผมตอนนี้มันเป็นเราเตอร์อยู่ผมซื้อมา 600 นะครับ ไม่ถึงพันนะเอาจริงๆมือถือผมซื้อเนี่ยไม่ถึงพัน มีเครื่องนี้นะครับ เลยพันมา เลยพันมา 500นะครับ นี้มันเร็วนะครับเอาไว้เล่นเกมได้อะไรได้หลายๆอย่างเนาะ